สวัสดีครับ สวัสดีประจำวันอาทิตย์นะครับ ที่ผ่านมาก็ค่อนข้างหายหน้าหายตาไปนานเลยทีเดียวนะครับ ก็มีประสบการณ์มีเรื่องราวอะไรหลายๆอย่างที่อยากจะนำเสนอต่อนะครับ เดี๋ยวจะค่อยๆทยอยมา อัปเดตเรื่อยๆนะครับอพอดีครับวันนี้นะครับอยู่ที่สวนเกษตร นะครับ แล้วก็มีการเพิ่งไถเสร็จนะครับ เตรียมลง กล้วยนะครับ ฝั่งทิศตะวันตกของโรงหมักปุ๋ยนะครับ คิดว่าจะให้เป็นร่มนะครับให้กับตรงนี้นะเพราะว่าแดดมันส่องเข้าไปได้นะครับ เดี๋ยวจะแพลนกล้องไปให้ดูชมสวนณปัจจุบันสักนิดนึงนะครับ นะครับ ตรงนี้จะเป็น ลงแตงโมไปนะครับทำระบบน้ำใหม่นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นกล้วยนะครับกล้วย แล้วก็ตรงนี้จะเป็นเพิ่งไถใหม่นะครับ แล้วก็ ฝั่งสุดท้ายนะครับ สุดๆเลยนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของโรงเรือนนะครับ พอดีนะครับวันนี้จะทำปุ๋ยหมักล็อตใหม่นะครับ อพอดี ฟาร์มที่ไปเอาขี้หมูมานะครับ มันจะเป็นขี้หมูอีกแบบหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ ตรงนี้ก็คือขี้หมูนะครับที่ ผมเพิ่งไปเอามาเสร็จนะครับสามสิบกระสอบ นะครับ แล้วก็ จะให้ดูครับ นะครับ <coughs> อ่านี่นะครับ ก็คือเขาจะมีความความชื้นนะครับ ต่างจากฟาร์มฟาร์มแรกที่ไปรับมานะครับ มันจะค่อนข้างแห้งแบบเป็นฝุ่นเป็นผงเป็นละอองเลยครับ ก็คือแห้งแห้งมากนะครับ มีเฉพาะบางกระสอบที่มันมีความชื้นนะครับ อาจจะโดนฝนโดนอะไรนะครับ แต่ว่าฟาร์มนี้ครับ ก็คือ จากที่ไปดูฟาร์มมานะครับ เขาจะเทเทพื้นใช่ไหมครับ เทพื้นแล้วก็เลี้ยงหมู ทีนี้ก็จะเอาแกลบนะครับ <coughs> เนี่ยฮะแกลบเนี่ยนะครับ รองพื้นไว้นะครับ หมูเขาก็จะจะย่ำจะเขาเรียกว่านะครับคลุกเคล้า มูลของเขากับแกลบเนี่ยที่ใส่ลงไปนะครับบดขยี้อะไรต่างๆนะครับ ผ่านไปหลายเดือนนะครับ ก็คือพี่ แม่เพิ่นบอกว่าไม่ได้เอาออกบ่อยนะครับ ก็คือประมาณห้าเดือนครั้งหนึ่งอย่างนี้นะครับ ก็คือต้องรอให้แกลบนะครับมัน ละเอียดแบบปนเลยนะฮะเนี่ยละเอียดแบบอย่างนี้เลยนะครับ ถึงจะบรรจุกระสอบทีเนี้ยผมคิดว่า เพิ่นน่าจะไม่ได้ไม่ไม่ได้ผึ่งให้แห้งนะครับ ก็คือพอมันมันหมาดก็น่าจะบรรจุกระสอบเลยนะครับเนี่ยพอมาถึงแบบนี้นะครับ เนื่องจากมันมีความชื้นนะครับ ก็คือค่อนข้างหนักนะครับ ยกขึ้นรถนะครับ อันนี้คือสามสิบกระสอบนะครับ ก็คือจะประมาณนี้ครับ ก็เลยนะครับ ยังทำไม่ได้นะครับ ยังทำไม่ได้ ผมก็เลยคิดว่าจะทำวันนี้นะครับ ถ้ามีเวลา <laughs> แต่ว่าพอมาดูแล้วมันมันมีความชื้นนะครับ ก็เทนะครับเทแล้วก็ เกลี่ยให้บางๆหน่อยนะครับ เป็นพื้นดินนะครับ เหมือนเดิมครับ จะไม่ได้ใช้พื้นปูนนะครับ พื้นดินเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะ ถ่ายเทอากาศได้ดีนะครับ ผมคิดว่ามันมัน work นะครับ อ่าอันนี้เป็นเป็นดินดินเหนียวนะฮะแข็งเลยนะครับ ก็คือเท นะครับผึ่งลมไว้แล้วก็ถ้าไม่มีไก่มีอะไรก็ไม่ต้องคุมสแลนก็ได้ครับ ไม่ต้องคุมไอ้ที่เป็น อ่าเขาเรียกว่านะผ้าผ้าตรงนี้ก็ได้นะครับ แต่ถ้ามีไก่ก็เลยคลุม ป้องกันการไก่เคี้ยเฉยครับไม่มีอะไรนะครับอ่าก็คงต้องทิ้งไว้นะครับ ให้เขา <coughs> รู้สึกว่านะครับ มีความชื้นลดลงกว่านี้ก่อนนะครับ ก็น่าจะสักประมาณอาทิตย์หนึ่งก็น่าจะได้นะครับอ่าค่อยเอามาหมักต่อ อันนี้ไม่ใช่มูลสดเอามาหมักนะครับ ถ้ามูลสดเอามาหมักนี่ไม่ได้นะครับ ก็คือมันจะค่อนข้างอันตรายกว่าว่าจะมีเชื้อเชื้อโรคติดมาด้วยนะครับ จะเนี่ยเป็นมูลเก่า แต่เพียงแค่เขามีความชื้นแค่นั้นเองครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไรครับ เราก็ผึ่งสักนิดนึงนะครับ ก็ ค่อยมาหมักต่อนะครับ ในการหมักรอบนี้นะครับ จะแตกต่างจากคลิปก่อนหน้านี้ที่ที่หมักใส่ กระบะผสมปูนนะครับ อันนั้นจะได้เหมือนกันแต่ว่าถ้าเราทำปริมาณที่เยอะ <coughs> เยอะขึ้นนะครับ ทำปริมาณที่เยอะขึ้นนะครับ เราก็มีวิธีการที่มาช่วยทุ่นแรงนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับจะจะใช้รถพรวนดินนะครับรถตั๊กแตนในการในการผสมนะครับ ในในการทำปุ๋ยหมักรอบนี้นะครับ เพราะว่ามันเป็นกองค่อนข้างใหญ่นะครับ ก็อยู่ที่ สามสิบ กระสอบ ถ้ามันเป็นน้ำหนักแห้งก็น่าจะกระสอบละประมาณ สิบห้า กิโลนะครับ สิบห้า กิโลรวมๆแล้ว <laughs> รวมๆสิบกระสอบก็หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ ก็น่าจะประมาณ เกือบเกือบห้าร้อยกิโลคือประมาณครึ่งตันนะครับกองนี้ครับ <coughs> นี่ คือ เป็นลักษณะของ อ่าปุ๋ย ปุ๋ยหมักรอบนี้นะครับอ่าเดี๋ยวจะมาอัปเดตกระบวนการขั้นตอนทำอีกทีนะครับ อ่าเดี๋ยวพามาชมปุ๋ยหมักที่หมักไว้สักนิดนึงครับว่ามีหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับปุ๋ยหมักกองนี้หมักไว้นานค่อนข้างนานมากแล้วครับอ่าน่าจะรวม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 แล้วนะครับน่าจะ ร่วมแรมเดือนเลยทีเดียวนะฮะคือหมักไว้นานมากครับ ดูนะครับ ก็คือก็เอาสแลนคลุมไว้ปกติครับไม่ได้บรรจุกระสอบอะไรนะครับ ก็คือกองไว้นะครับหมักเสร็จก็กองเป็นเป็นอ่าก็เรียกว่าเกลี่ยเข้ากันแล้วก็เป็นเป็นกองไว้นะครับดูนะฮะ <coughs> นี่ครับ จะยังคงความชื้นนะครับ เพราะว่าถ้าเรากองที่มันสูงมันใหญ่เนี่ยเขาจะเก็บรักษาความชื้นนะครับอ่าทีนี้นะครับ ในมุมมองส่วนตัวนะครับผมคิดว่าปุ๋ยหมักอินทรีย์เนี่ยนะครับก็คือเขาจะมีจุลินทรีย์ใช่ไหมครับถ้าเราให้เขาแห้งอย่างเงี้ยนะครับบางทีจุลินทรีย์อาจจะอาศัยอยู่ไม่ได้อย่างนี้นะเพราะเขาต้องมีความชื้นด้วยนะจุลินทรีย์ที่จะทำงานได้นะครับ ดังนั้นเราต้องพยายามพยายามเก็บรักษาในใน ในรูปแบบที่ให้มีความชื้นหน่อยนะครับเห็นไหมครับถ้าจะไปยังมีความชื้นอยู่นะเนี่ยนี่ครับก็คือ ก็คือถ้าสะดวกเนาะก็ไม่ได้บรรจุกระสอบนะครับ มันจะค่อนข้างใช้แรงงานเยอะนะฮะก็กองไว้เลยครับแต่กองให้มันสูงๆหน่อยมันก็จะมีความชื้นอยู่ข้างในนะครับเนี่ยพอเรา จกเข้าไปนะเนี่ยมันจะมีความชื้นอย่างนี้นะครับเอาโอเคนี่คือลักษณะของปุ๋ยหมัก จากขี้หมูนะครับ ที่ทำให้รอบก่อนอันนี้ไม่ได้บรรจุ ไม่ได้บรรจุขายนะครับ เพราะว่าจะเก็บไว้ใช้เองนะครับ <coughs> นี่เก็บไว้ใช้เองเพราะว่าจะเตรียมลงกล้วยนะครับ เตรียมลงกล้วยเพิ่มตรงนี้ครับก็คือตรงนี้ทำการ เรียกว่าอะไรนะนะครับ เบิกที่เพิ่มนะครับก็คือไอ้ เตรียมพื้นที่เพิ่มในการในการลงลงกล้วยนะครับ แต่ว่าคิดว่าเราจะลงช่วงปลายปลายปลายปีนะครับ <coughs> บอกยากหน่อยนึง อ่าก็เลยปลูกแตงโมรอนะครับ อ่าก็ฝั่งนู้นเหมือนกันครับ ก็เตรียมลงนะครับอ่ะเดี๋ยวจะมาอัปเดตเรื่อยๆนะครับผมก็สวัสดีครับ